คุณพ่อเดินมานะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยค่ะ
นั่งนี่พ่อ
เมื่อนี้นะคะเดินทางมาที่ บ้านนะคะ หรือว่าที่ทำงานของพ่ออุดมนะคะโรงสีพ่ออุดมนะคะ
ซื้อง่ายแค่เลขตัว
FC นะคะมาฮอดมาถึงแล้ว พ่อเพิ่นปิดโรงสีให้โดยเฉพาะเลยได้นี่ <laughs> แม่นมาพ่อ
พอดี ก็ดีเข้าถุงเบิด
ฮะ
พอดีเข้าถุงเบิด
พักเที่ยงพร้อมบ่
อ๋อ
อันแต่ตีได้ จัก
ค่ะ
3-4 ถุงน่ะ
เขาหลายคือเก่านะพ่อเนาะ
ลืมโทรศัพท์ไว้สวนเลยไปเอาบางนึง
ค่ะ อ๋อ
<laughs>
จ้ะพ่อ
ลูกชายได้เลยพ่อ
โอ้ยเอาการงานมาเป็นดอก
บ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่ออุดมนะคะพี่น้อง
ทางเพจ Facebook แนวทางโชคลาภนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
สำหรับมื้อนี้นะคะหลังจากที่ไปไล่หมองไล่บอล
วันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของคุณพ่ออุดมนะครับ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่า <laughs> ว่าสิมาช่วงมหันพอเดินทางนะพ่อเนาะ ก็มาบ่ได้นะคะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเบิ่งคลิปอยู่หรอวะ
วันนี้คุณพ่อเพิ่นกับปิดโลก
เล่
ฮะ
สีให้เพิ่นว่าเสียงดัง
ากัน
แสดงว่าคุณพ่อมั่นใจนะครับ
ซื้อ 44 โอ้ไปเอา
อิหยังเลขเขาเล่าสันบ่
มันมาอยู่แล้ว มันบัดได้3ตัวแล้ว094กับ44ไหม
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
094
บัด44บัดพอจับ0ใส่ไหมโอ้ยก็สั่นเลย
ผู้ใดตัดเลน 2 ตัวก็น่าจะโชคดีนะพ่อเนาะ
ทั้งพ่อก็ยากบ่ได้เฮ็ดสูตรปานใดนะมันเลย
ครับ
ค่ะ
บ่ ได้
เลยบ่ได้
แต่ว่ามีมือคืนนี่เด้ คืนก่อนก็ได้อยู่
แสดงว่าเว้นมือหนึ่งมือขึ้นบ่พ่อ
ก็อาทิตย์ <laughs> มันเวียนมันขึ้นมันซื้อแต่3ตัวก็มันสิบ่ถือ
ครับ ครับถ้าตัด 2ตัวก็น่า
ค่ะ
อยากได้หลายโพด
จะได้อยู่
ค่ะ
ตัด
ก็แม่นเอา2ตัวแล้วมันสิได้อยู่
ครับ0440
เอา3ตัวแล้วมันก็ยังเป็นแต่เข้าอยู่ 3ตัว
แม่นมาถามรถเขาเนาะ
ครับ
โอ้
คุณพ่อมีแนวทางตำลาวไปฝาก FC ว่าวันศุกร์
วันนี้มื่อนี้มีหยังมาฝาก FC มื้อนี้เป็นตำลาวหรือตำไทย
ตำลาวก็เอาอัน
เอาตำลาวก่อนก็ได้พ่อ
เอา84แล้วไว้ก่อน
ฮะ
ครับ
ตำลาว
สำหรับตำลาว
ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก่า
เอา 84ซะ
ครับเอาสมมติปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อ
84 48ล่ะ
สำหรับแนวทางตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์
สำหรับ
แต่ว่า
ที่
ตำลาว
25 นะครับ
อันบ่นี่กับมือ วันที่ใจวันที่20มื้อนี้25เนาะอันมื้ออื่นเนาะ
วันนี้วันที่24
เออมื้ออื่น25
ครับมื้ออื่น25วันศุกร์ที่25 ตำลาว
เออเอาอัน
เอาตำอันนั้นสักก่อนตำลาวสักก่อนพ่อก็ได้อะตำลาวฝาก FC จะเอาตัวใด
เอามัน44กับมัน84นั่นไว้ก่อน
เอา44กับ84ครับ เอา2ชุดนี้เนาะพอเนาะ
แม่น
ก็ต้องไฮไลท์ชุดเนาะพอ
เพราะว่ามันบ่หนีไปได้ดอกกันลาวนี่
ก็เป็นแขน
<laughs> มันอยู่รอนี่ล่ะ
ครับ
ตำลาววันที่
25ครับในวันศุกร์ที่ 25
25 นี่เอาสองตัวล่ะ
จ้า
มันจะเป็นมันเน็ตแขนงานแต่สองตัวก็ซื้ออยู่แต่ มี44ตัวเดียวสองตัวมันขึ้นนี่
ค่ะ
แต่บ่ได้เอาศูนย์ใส่บัดนี้โอ้มันโศก โศกจังไดมันโศกบ่มาหลายตัวนี่วะ
เสียดายเนาะ
เราคำนวณได้904บ่ครับ
เออมันเป็น904โอ๊บ่9ไอ้04
ครับ
094
094
อันเลขคำนวณบ่คะนี่
แม่นบัดนี้
อ๋อ
พ่อมันไปเอาสองตัวมันเอาแต่44บัดนี้
ครับ
กับ
ค่ะบ่ได้เอา
สองตัว94กับ44จังซี่แหม
ค่ะ
บัดศูนย์มันว่ามันติด44นำตาโอ้ยซั่นได้
เลยบ่ได้
ตรงๆเลยว่า
ค่ะ
ซื้อบ่หลายดอกซื้อตัวละ10 บาทนี่ล่ะ
ปกติไอ้ตัวเลขเล่าของพ่อเพิ่นก็เคยให้เขาอยู่พี่น้องนะคะ
บ่ได้ซื้อหลายซื้อตัวละ10บาทแต่ว่า
หางเดียวเม็ดเดียวบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็เอานี่ล่ะส่ำนี้ล่ะ
เอาแบบหางเดียวเม็ดเดียวที่เคยถูกจังๆคือหากรน่ะแม่ค่ะพ่อ
แม่น เอา44กับอัน84นี่ล่ะ
มื้อนี้บ่เอาสองคู่แม่นบ่จ้า
แม่น
อ่ะตำลาว
คันมื้อวันที่20 25 26 27 28คัน28นั่นจั่งเอา
44
สิบอกไว้ก่อน
44 กับ 84บ่พ่อ
แม่น
44กับ84นะคะ FC
ตำราวันศุกร์มาพอเนาะ
เออ
วันศุกร์ที่25นะครับ เอากระถือบัหลายตัวดอกนะพอเนาะสองชุดเอง
เอาสองชุดนั่นล่ะ
ครับ
บ่ต้องเอาหลายเอาหลายคันมันบ่ถูกก็เสียหลาย
44 ครับ44 84
<laughs> ไอ้เป็น10กว่าตัวบ่ถูกมันสิเสียหลายหมด
ครับ
เอาไลค์กะ
มันบ่แม่นมันสิถูกโลดเด้หลายตัวก็ได้
ค่ะ เอาบรูตัวออกเนาะพี่
44
เออ
น้องเนาะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ FC
84
44กับ84วิ่งยังพ่อ
เอาวิ่ง4
วิ่ง 4วิ่งรูด4นะครับเนาะ
วิ่ง4 เออ มันมาหลายเที่ยวแล้วแต่ว่า4นี่ก็จั่งสิหลายมันดูเป็นหลักเลย4
ครับ
ค่ะ ตำลาวนะคะสำหรับตัวเลขตำลาวนะคะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาได้ FC นะคะเพราะว่า ยังอยู่ที่อุบลอยู่นะคะก็เลยบ่ได้เดินทางมานะคะ เดี๋ยวก่อนที่ไปเอาตำไทยนี่เอาตำลาวน้ำพอสักก่อนนะคะเดี๋ยว สำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับอันนี้เป็นเลขลาวพ่อบอกว่าให้วิ่งซี่บอกค่ะพ่อ
ครับ
อ๋อ ปกติไอ้ตัวเลขของพ่อหากรตะกรที่ไทยเนาะอีหยังก็ตอนนั้นเลขเขาตรงๆ
20
32
20บ่
โอ้ย 20
20แล้วบัดนี้
20เม็ดเดียวด้วยเนาะตอนนั้นเนาะ
มางวดสองมัน32พ่อ พ่อเฮ็ดไว้สองมื้อแหม
ค่ะ
มันไปบอกก่อน มันเลยออก <laughs> มันเลยไปออกงวดหลังนะ
มาตามหลังมาอีกงวดหนึ่ง
เออแต่ว่าพ่อก็ว่าโอ้ว่าสิโทรไปก็
มัน โทรมาโลด
ย้านคันแม่นโทรไปบอกกันแก้ไขตัวเลขที่ได้มื้อ
โทรมาได้อยู่เดี๋ยวอันเห็นเบอร์พ่อโซ่ขึ้นก็
กระแสมันตรงเป๊ะบ่พ่อ
โอ๊ย
จะบอก FC แล้วเนาะ
ก็สิบอก
ครับ
โทรไป บอกกันบ่แม่นเด้อพ่อลืมมื้อว่าอยู่
ค่ะ
ครับ
คันย้านนั่นว่าเฮ็ดงานอยู่ย้านบ่นี่พ่อก็
โทรได้โทรได้นะคะ
ถึงยากอยู่ช่วงก็ได้
เบอร์โทรพ่ออุดมกะสิ รับปั๊บแล้ว แต่ว่าบางเทื่อคันท้ายคลิปก็อาจจะแบบ อันนั้นโทรกลับนะคะ
แต่ว่าเลขใหญ่นี่ คันบ่วันที่30อัน มันมี31ด้วยเนาะเดือนหนึ่งเนาะ
31ครับเดือน
31
กรกฎาคม
31กับมื้อออก แต่ว่าพ่อ สิได้อยู่ คิดว่ามันตัวเดียวเลยเดะ
ครับ
อืม
งวดเป็นที่หนึ่งแม่นบ่ครับ
เออมันสิ เฮ็ดเอามื้อนั้นเลยนะ
ครับ ตำลาวพ่อมีหลักร้อยบ่พ่อพ่อมักตัวใด
หลักร้อยบ่
ครับ
ตำเล่ามีหลักลอยบ่จ้ะ
เมื่อคืนนี่มัน หลักสี่เนาะ
ครับมัน0 4 4 0เอาหาบ่ครับ
เราหาแล้วใส่บัด เออ
5 4 4 5 8 4นะพอเนาะ
แม่น แม่น
เอาหลักร้อยก็คือ
หลักร้อยคือ
หามา
544 584บ่พ่อ
แม่น
เมื่อกี้พ่อก็ได้ยังขอ9
9 094แม่เมื่อคืนนี่บ่
094นะครับ
094แล้วก็ อันสองตัวก็94บาดนี้มันมาอั่น
ครับ
มาเอา44อีก44อีกผัดบ่เอา0ใส่แล้ว44ก็ได้
<laughs> มันแยกกันอยู่ครับ
เออบัด94ผัดใส่0อยู่ <laughs> แต่ว่า44ผัดบ่ใส่0 โอ๊ย
ครับ
มันคือว่าล่ะวะ มันเราสิถูกซ้อนซ้ำซ้อนหลายมันก็บ่
มันถึงหลายงวดติดเนาะพ่อเนาะ
จุดหลายก็
มันติดมานี่หลายงวดแล้วเดะ
ค่ะ
งวดละ 8,000 ก็ได้งวดละ
พ่อน่ะนะ
7,000 6,000ส่ำนี้ล่ะอัน หวยลาว
พี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะตำราวของพ่ออุดมนะคะวันนี้นะคะ
เห็นนั่นพวกขายลอตเตอรี่เขามา โนนสังคม
วิ่ง4นะคะ44กับ 84
ว่าถูกผู้ละ
44กับ 84นะคะ
500,000 600,000 700,000ก็
ครับ
FC
มีว่าซั่นมันสิไปได้บ่มันปานนี้
44กับ84 544 แล้วก็584นะคะ
สามตัวพอ
ได้สองตัวแต่เขาให้ซื้อหลาย
สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
เขามั่นใจตัวนี้
แม่น
หลักร้อยในพี่พ่อบอกว่าให้เอาเลขหาใส่นะคะ FC
เพราะว่าอั่น เขาบอกให้ซื้ออั่น
ย้ำเป็นแนวทางเด้อ
ครับ
40 บัดนี้เขาสิเอาตัวหน้าเขาสิเอา
พี่น้องให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
หาตัวหน้าใส่นะ
ตำลาวนะคะถ้าเกิดว่าตำไทยเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวแอดเจตังจะติดตามตัวเลขแนวทาง
เขาก็เอา 1ฮอด 4 นี่ก็มันก็ ถูกตรงๆแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ของพ่อมาให้นะคะ
มันต้องสามตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ